เฉลยแล้วนะคะ องค์รัชทายาทลีโอนี่เองคือผู้กุมอำนาจใหญ่ที่สุดในบ้าน และน้องลิซ่าค่ะก็เปิดเผยแล้วด้วยนะคะว่าทำไมนะถึงได้ตั้งชื่อเลมอนเอาไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะคุณผู้ชม อัปเดตความน่ารักของน้องลิซ่านะคะ เธอมีการมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับเจ้าลีโอ น้องแมวสุดเลิฟของเธอค่ะ ที่เกิดไปเมื่อวานนะ ก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเอง โดยน้องลิซ่าค่ะให้แคปชั่นว่า Happy Birthday ย้อนหลังหนึ่งวันนะครับ คุณลีโอเท้ากระต่าย โชคดีมากๆที่ชีวิตนี้เราได้เจอกัน สำหรับมามีลีโอคือกำลังใจและทุกๆอย่าง มีความสุขทุกๆครั้งที่ได้มองหน้าหรือได้ยินเสียงของลีโอ ขอโทษที่ทำให้ลีโอลำบากใจหลายครั้ง เหลือเลมอนนะ ถ้าลีโอโอเค มีก็โอเคค่ะ โอ้ยน่ารักจริงๆนะคะ น้องลิซ่าค่ะมีอ้อนขอองค์รัชทายาทลีโอ ผู้มีอำนาจสูงสุดในบ้าน คือเธอกำลังอ้อนค่ะ ขอรับน้องแมวตัวใหม่นะ มาเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งตัว หลังจากที่คราวก่อนเธอก็บอกนะ ว่าจะไม่รับจะไม่เลี้ยงแมวเพิ่มอีกแล้วนะคะ แต่ว่าสุดท้ายค่ะ เธอก็บอกในงานของทางเดนทิสเต้ว่าได้ตั้งชื่อของน้องแมวตัวใหม่เอาไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือเลมอน แต่ว่าก็บอกด้วยเหมือนกันนะว่าอู้ยังไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะ คือที่แท้ก็เป็นเพราะว่าเกรงใจนะ เจ้าลีโอนั่นเองค่ะ รู้แล้วล่ะค่ะว่าใครนะใหญ่ที่สุดในบ้าน น่ารักทั้งเจ้าของและก็น้องแมวกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชม จะซนแค่ไหนค่ะ เต้าลิศเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูลีโอมากๆเลยนะคะ โดยเนี่ยค่ะ เธอก็บอกว่าลีโอก็คือเป็นกำลังใจที่สุดของเธอ ส่วนนี้ก็เป็นภาพน่ารักอีกภาพหนึ่งค่ะ ของคุณพ่อของน้องลิซ่าที่คุณแม่จิตทิพย์ค่ะ เอาโมเมนต์น่ารักที่คุณพ่อมาโคนะคะ ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าลีโออีกด้วยค่ะ โดยคุณแม่ก็ให้แคปชั่นว่าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดย้อนหลังนะครับ หลานยาย ขอให้หนูมีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจเข้มแข็ง คอยเยียวยาแล้วก็ให้กำลังใจหมามีและดูแลน้องๆแทนมีนะครับ ค่ะ ก็จบเลยนะคะ ผู้คุมอำนาจสูงสุดในบ้านก็คือเจ้าลีโอของเรานั่นเองอ่ะแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะชวนยิ้มมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า